สวัสดีค่ะ แฟนเพลงอาลัยอดีตบอยแบนด์ดัง นัน Dance Army เสียชีวิตแล้ว อาลัยอดีตบอยแบนด์ดัง นัน Dance Army จากไปอย่างสงบในวัย สี่สิบสอง ปี ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว เพื่อนศิลปินและแฟนเพลง เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงรับต้นปีเลยทีเดียว เมื่อมีข่าวอดีตบอยแบนด์ดังยุค สองพัน จากค่าย อาร์ เอส นัน Dance Army หรือนัน อธิวัฒน์ ศรีมหายัน เสียชีวิตแล้ว โดยเพื่อนร่วมวงเอก Dance Army ได้เป็นคนออกมาแจ้งข่าวนี้ให้กับแฟนเพลงได้ทราบ โดยจะตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดมโนรม อ่าวอุดม จังหวัดชลบุรี โดยมีกำหนดการสวดอภิธรรมถึงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบเก้า นาฬิกา และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันพุธที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า เวลา สิบห้า นาฬิกา สำหรับนันเคยเป็นศิลปินในสังกัด อาร์ เอส และมีผลงานอัลบั้มรวมศิลปินโปรเจกต์พิเศษ World ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก่อนจะรวมตัวกับศิลปินอื่นๆก่อตั้งวง Dance Army ซึ่งเป็นแนวแดนซ์มีสมาชิกทั้งหมด หก คนได้แก่ กำปั้น เอก โต พัน นัน และฝน โดยออกอัลบั้มแรกชื่อ Dance Army กองพันเท้าไฟ และมีเพลงแดนซ์ที่รับความนิยมอย่างมากในยุคนั้นเช่น กองพันเท้าไฟ ชะชะช่า ต่อหน้าฉัน และเส้นกระตุก สุขก็เต้น ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณข่าวสดค่ะ